เคครับผมก็ต่อจากคลิปเก่านะฮะก็ เป็นคลิป ที่แกะกล่องนะครับผมสำหรับ เจ้าตัว ชุดหม้อสนามนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น แถมชามมาอีก สี่ สี่ชามนะครับผมนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวมาดูรอบๆด้วยกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดสแตนเลสนะครับซีลอ่าใส่ เรียกว่าถุงมาอย่างดีนะครับผมนะ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม น่าจะบอกเป็นไซส์นะครับนะ โอเคนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นสายรัดเดี๋ยวผมจะ เริ่มแกะเลยนะ นี่เนี่ยผมอยากดูข้างในจริงๆว่ามันจะคุ้มค่ากับเงินพันสองไหม พอเปิดเข้ามาจะเห็นว่า จะไม่ใช่รอยมันแบบ คือเงานะจะเป็นรอยเหมือนรอยปัดมีรอยแบบ อาการเหมือนคุณเอาไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ฝอยขัดหม้อมาขัดนั่นยังไม่ไม่ใช่ว่ามันจะ อ่าเงาแบบ เงาลืมไปเลยนะครับ น้ำหนักผมว่าเกือบน่าจะถึงกิโลได้มั้งนะมีน้ำหนักบอกไหม เกือบสองกิโลนะถ้าผมอ่านไม่ผิด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับน่าจะเป็นน้ำหนักเขาแหละนะครับผมตัวนี้สำหรับสี่คน นะคูณสี่นะครับผมของ QUECHUA นะครับ MH ห้าร้อย สี่ พี นะครับ ลักษณะการแกะนี่ก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆปิ่นโตผมดูแล้วนะครับ เนี่ยน่าจะเปิดตรงนี้แหละ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ คือผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าเป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะ เออน่าจะเป็นการ มาดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ น่าจะเออเนี่ยเป็นยางครับผมตรงนี้น่าเป็นยางนะฮะ ดึงตรงนี้ออกนะครับผมก็จะมา นี่ อันนี้เป็นยางนะครับ <coughs> เป็นยางนี่เหนียวอย่างดีน่าจะสำหรับ เอ๊ดูๆแล้วน่าจะสำหรับรัด รัดในสวนเนี่ย ให้มันติดกันเวลาเราเก็บนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะเอาไว้ตรงนี้นะครับ มาดูฝาแรกเปิดออกมานะครับผม จะเป็นอ่าสเตนเลสเขาบอกว่าเป็นสเตนเลสนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวยับไปนิดนึงเอาดูดูจากฝาก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะเหมือน จะกำลังจะบอกว่าล็อกกับไม่ล็อกนะ นะครับถ้าขยับลงมาจนสุดตรงเนี้ยแสดงว่าล็อกแต่ถ้า ขยับขึ้นไปตรงนี้แสดงว่าเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับขึ้นไปเนี่ยฮะ มันแตกต่างกันตรงไหนผมอยากรู้ ไม่ได้แตกต่างอะไรนะ เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ งงอยู่เหมือนกัน อ๋อ ตอนเราเก็บเนี่ยเรารูดเข้ามาแบบนี้นะ นะครับ นะ ตอนเราเก็บให้มันรูดเข้ามาจนสุดแบบนี้นะครับ โอเค เข้าใจละ ดึงออกมาเลย โอเคนะครับผม อืม พอมันได้แบบนี้แล้วมันกลายเป็นกระทะนะฮะ ถ้าใครเล่น พับจี นี่คือคุณจะรู้จักไอ้กระทะนี้เลยนะ เหมือนกระทะแบบที่เขาโฆษณาดังๆในในโทรทัศน์อ่ะ เนื้อมันจะประมาณคล้ายๆกัน มีความหนาไหม โหหนาครับผม ตีหัวนี่คือแตกได้เลยนะฮะ มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ประมาณนี้ เทียบให้ดูว่าขนาดประมาณนี้นะครับ ถ้าฝ่ามือก็ฝ่ามือหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองนะครับ ต้องดูคลิปต่อไปว่าตัวนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ ข้าง ข้างในนี้รู้สึกว่าดีมากนะครับ นะ ผมจะลองแบบ เอาไปใช้แล้วก็ไปล้างดูว่าเอา ตอนเราล้างเนี่ย ตอนเราขัดเนี่ยมันจะ มันจะอันนี้ไหมนะครับ เดี๋ยว เอ๊ะผมยังไม่มั่นใจกับตัวนี้ ถ้ามันเอามาแบบนี้มันจะยังไง อ๋อ รู้แล้วนะครับ ถ้าอยู่ลักษณะเนี้ย มันจะหลุดได้ เนี่ย มันจะหักได้เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเรามาแบบนี้ ไม่มีทางที่มันจะจะหลุดลงมาได้ เข้าใจไหมครับ เพราะว่า ถ้าเรารูดมาแบบนี้ เราบีบแบบนี้มันกลับได้ฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้จริงๆเนี่ย เอาเข้าไปแบบนี้แล้วก็รูดนี่ให้สุดนะครับ เพราะเนี่ยมันก็จะบีบเข้าหากันไม่ได้นะครับ โอเค ตอนใช้ก็คือรูดมานะครับ เท่านั้นเอง โอเคดี ผมดูแล้วดีนะครับ ดูแล้วน่าจะ น่าจะใช้ดีนะ ด้านหลังนี่คือถูกทำเป็นรอยเหมือน สามเหลี่ยมนะครับผม อันนี้น่าจะทำไว้สำหรับโดนไฟอะไรประมาณนั้นนะ ตรงนี้นะครับ จะดำไม่ดำเดี๋ยวดูคลิปต่อไป คลิปตอนใช้งานนะ โอเค จบไปกับฝาแรกนะครับผมใช้เวลาเป็นนานพอสมควร มาดูฝาต่อไปนะ เป็นสีน้ำเงินหรือสีกรม น่าจะเป็นสีกรมนะครับ เป็นชาม เป็นจานนั่นแหละ ขนาดเท่าฝ่ามือเหมือนกันนะฮะ เป็นสี กลมนะครับผม สกรีนหรือว่ามีโลโก้ QUECHUA นั่นเอง นะครับ หนาไหม หนานะครับ ตกไม่แตกอะผมได้ตกให้ดู มันจะแตกได้ไงว่าตกใส่ประมาณนี้ แต่ตกไม่แตกนะครับ เป็นพลาสติกที่แข็ง พอสมควร มีความลึกประมาณนี้นะครับผม อันนี้น่าจะใส่ข้าว แต่ใส่แกงก็เหมือนจะไม่ใช่ จะไม่โอเคแหละ ถ้าใส่แกงนะครับ มีทั้งหมดสีกลมสอง สองใบนะครับผม เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดพันสองนะครับ พูดแรงไม่ได้เดี๋ยวแม่กูดู นะฮะ แล้วมาดูสีแดงกันนะครับผม สีแดงก็เป็นลักษณะเดียวกัน เหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนแค่สีนะครับผม อันนี้ก็จบไปอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในชิ้นที่สองแล้วนะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับผม จะเห็นว่ามี แกะให้ดูเลย นี้ยางรัดมาอย่างดีนะครับ อืม จะเห็นว่าได้ช้อนมานะครับ ช้อนมา หนึ่ง หนึ่งคัน พอได้อยู่ ตักใส่ปาก <laughs> พอได้อยู่นะ แล้วก็ส้อมมาหนึ่งซ่อ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งคันเหมือนกัน เป็นพลาสติกนะครับผม งอได้นิดนึงนะครับผม แต่หักนี่ก็คือถ้าจะหักแบบนี้ก็คือหักนั่นแหละ คงไม่มีใครหักเล่นหรอกนะ ก็จะมีมีด นี่ไว้ทำทำอะไรเนี่ย ตัดอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองหาเนื้อมาลองตัดดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ มีมาให้ทั้งหมดนะครับ เอ่อ สี่ชุดเหมือนกันนะครับ ที่ผมคิดนานๆก็คือ ผมคิดว่าเวลาผม เอามาใส่นี่ผมกลัวว่าจะใส่เหมือนเดิมไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเวลาเราเก็บนี่เราต้องต้องเริ่มต้นจากตัวไหนนะฮะ จากดูในในที่เขาเรียงมาในแพ็กเกจของเขาเขาจะเรียงมามีด มีดคือมีดก่อนแล้วก็ ส้อมแล้วก็ช้อนนะครับ เรียงกันจะเป็นลักษณะนี่ไง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้คือมีด อันนี้คือ ส้อม อันอันกลางนะครับ อันที่สามคือ อ่า ช้อนนะครับ จะมีเดือย ไว้ติดกันอยู่นะฮะ ทำไมถึงละเอียดขนาดนี้ เพราะเวลาเก็บเนี่ยมันต้องเก็บให้มัน เหมือนเดิมครับผมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บนี่ไง คว่ำตัวนี้เข้าเข้าไปแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะ นี่ก็กันตัวเองลืมด้วยนะครับ นี่ครับ พอใส่เข้าไปเสร็จมันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็มัดไว้ มัดยางไว้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ เรียงไว้แบบนี้นะ นี่ โอเค ได้มาสี่ สี่ชุดนะ แกะขึ้นเลยได้ไหม แกะได้นะครับ นี่ เป็นถาดไว้สำหรับเก็บช้อนโดยเฉพาะนะครับผม ผมจะแกะออกให้หมด เผื่อไอ้นี่มันใช้ประโยชน์ได้อีก ผมดูแล้วมันน่าจะใช้ได้นะ เนี่ยนะ อันนี้น่าจะเป็นฝาหม้อ ฝาอีกรอบหนึ่ง คิดว่านะ เออ ฝาจริงๆนะครับ จับตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย จับตรงนี้คือปิดแบบนี้ไง เนี่ย แล้วก็มีรูอากาศออกตรงนี้ ตรงเนี้ยนะครับผม ไว้น่าจะเป็นต้มอบอะไรก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวต้องมาพิจารณาอีกรอบหนึ่ง มา มาศึกษาอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไง แต่ดูๆแล้วมันน่าจะเป็นฝา ฝาปิดตัวนี้แหละ นะครับ ก็ได้ฝามาด้วยนะ โอเค ผมจะ ใส่ไป ใส่สลับกันนะครับ เนี่ย มันก็จะติดกันแบบนี้นะครับ เนี่ย แต่ส่วนตัวนี้ก็เรียงกันแบบนี้ จะติดกันแบบนี้เนาะนะครับ มาต่อมา ยังมีข้างในอีก ข้างในคืออะไรนะครับ ข้างในก็คือชุดแก้ว แก้วนะครับผม น่าจะประมาณความลึกประมาณนี้ ประมาณฝ่า อ่า นิ้ว นิ้ว นิ้วสองนิ้วประมาณนี้นะครับ ใส่ ใส่ได้ทั้งหมดสี่นิ้ว มีขนาดประมาณนี้ แข็ง แข็งแรงดี เหนียวดีนะครับ ให้มาทั้งหมดคือ สีแดงสอง สีกลม สองเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับผม พอดีนะ แก้วนี้น่าจะสำหรับมีสกรีนข้างข้างล่างด้วยนะครับว่า QUECHUA นะครับ สี่ตัวนะครับ แก้วก็น่าจะไม่มีรายละเอียดมากมายประมาณนี้ ดูรวมๆประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อันนี้คือตัวใหญ่ที่สุดทีนี้ขยับมาใกล้นะครับ อ่า ก่อนจะเป็นตัวใหญ่ผมให้ดูตัวนี้ก่อน มันคืออะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นถุง ถุงห่อไอ้ชุดนี้แหละ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นั่นเนี่ยครับผม ถุงห่อจริงๆ ก็คือห่อทั้งชุดเนี่ย แต่ไม่รู้จะห่อยังไง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะห่อเก็บทีหลังให้ดูนะครับ โอเค จบถุงไปนี่คือตัวใหญ่ของเรา นี่คือพิเศษของเราทีนี้นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ผมใส่น้ำได้สองลิตรครึ่งนะฮะ ข้างในนะครับผมเป็นเนื้อ อ่า เหมือนกระทะทั่วไปนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับจะมีลักษณะเหมือนกันกับตัวแรกนะครับผม ลักษณะเหมือนเหมือนว่าตรงนี้น่าจะโดนไฟได้นะครับ ทำเป็นร่องเพื่อให้ไฟเข้าถึงทุกจุดนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ความใหญ่ก็เหมือนกันฝ่ามือนะครับผมสามารถต้ม ต้มน้ำได้ ดูแล้วน่าจะต้มน้ำแล้วก็แกง พวกแกง พวกหุงข้าวน่าจะได้นะครับ ต้มข้าวต้มแบบนี้น่าจะได้เนาะ เนี่ยชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วมีหนึ่ง มีสองถุงอ่ะ สามเซตของช้อนนะครับ แล้วก็สี่ก็คือจานสี่ใบนะครับ มีแก้ว อ่า สี่ชุดนะครับ แล้วก็มีกระทะให้ด้วยนะครับผม หนึ่งตัวที่เป็นฝาปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับ งบราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ได้ประมาณเซตแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเซตทั้งหมดเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะทำอาหารอะไรได้บ้างสำหรับเราที่จะไปแค้มปิ้งเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาถือไปเซตเดียวเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้อันอื่นอีกไหม หรือว่ามันจะต้องมีอุปสรรคอะไร หรือว่ามันต้องติดขัดอะไร เดี๋ยว จะพาไปดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ จากที่ดูแล้วงานพลาสติกทุกอย่างนี่คือ โอเคนะครับ คือโอเคเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่รู้ว่า เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย ถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ย มันจะได้ดีกว่านี้หรืออาจจะ ไม่ดี อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าที่เลือกซื้อเซตนี้มาก็คือว่ามันสามารถที่จะเก็บ เข้าไปในชุดหม้อชุดนี้ชุดเดียวได้นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับในการเก็บของให้มัน ไม่รกรุงรังจนเกินไปนะครับ ก็เลยคิดว่าจัดเซตนี้มานะครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องซื้อเซตนี้มานะครับ แล้วก็คลิปต่อไปจะพาไปดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็เข้าไปค้นหา คำว่า H อ่าค้นหาคำว่า MH ห้าร้อย สี่ พี ได้นะครับ หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่าง ที่ทิ้งไว้นะครับผมก็ สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชุดหม้อกระทะ สี่คนของ QUECHUA